โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการค้าการลงทุนและเชื่อมโยงเศรษฐกิจชายแดน เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME Bitkub OTOP หอการค้าและสภาอุตสาหกรรม ของจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง ได้นำสินค้ามาจำหน่าย และได้จับคู่ธุรกิจ สร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการและนักลงทุน ได้พัฒนาความร่วมมือระหว่างกัน ในขณะที่สถานการณ์การค้าชายแดนผ่านจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมโอเสม็ดคึกคักต่อเนื่อง มีสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ เครื่องดื่มชูกำลัง นมผง UST อาหารแช่แข็งและปลากระป๋อง ส่วนสินค้านำเข้าได้แก่หัวมันสำปะหลังสด มันเส้น และมะม่วง ด้านตลาดช่องจอมที่จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป ประชาชนทั้งสองประเทศต่างเข้ามาเลือกซื้ออาหารพื้นบ้าน เสื้อผ้า และอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน
การออกใบอนุญาตขนย้ายมันในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า ผู้ประกอบการในช่วงที่ผลผลิตออกเยอะๆนะคะก็จะมีการขนย้ายเยอะนะคะอันนี้ช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะถึงเดือนเมษายนนะคะจะเป็นมูลค่าของมันสำปะหลังเนี่ยเยอะมาก ตลาดชายแดนช่องจอมนะคะเป็นตลาดที่ มีการซื้อค้าขายกันนะคะระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะคะที่จะมาจับจ่ายใช้สอยกันในฐานะเพื่อนบ้านนะคะ ก็ ในส่วนของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะก็ได้ไปกำกับดูแลให้มีการติดป้ายแสดงราคานะคะการซื้อขายเพื่อจะได้ไม่ให้ผู้บริโภคนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบ
ด้วยศักยภาพในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ที่รัฐบาลพยายามขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งกรมศุลกากรได้นำเทคโนโลยีมาสร้างสมดุลอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ เพื่อให้การตรวจสอบและควบคุมทางศุลกากรมีประสิทธิภาพ รวมถึงศักยภาพของผู้ประกอบการเอง ที่สนับสนุนให้มีการเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น ในอนาคตจะสามารถทำให้การค้าชายแดน สามารถขยายตัวอย่างต่อเนื่องในระยะยาว
ในส่วนของการควบคุมทางศุลกากรเนี่ยก็มีเทคโนโลยีที่หลากหลายครับ เรามีทั้งในเรื่องของระบบเอ็กซเรย์นะครับผมซึ่งใช้เอ็กซเรย์ตู้สินค้านะครับทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับผมเรามีในเรื่องเกี่ยวกับระบบ CCTV นะครับซึ่งมีเครือข่ายในเรื่องเกี่ยวกับการดูกล้องนะครับวงจรปิดเนี่ยทั่วประเทศนะครับตาม จุดผ่านแดนจุดเข้าออกที่มีความสำคัญนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยเราใช้ในเรื่องเกี่ยวกับระบบโปรไฟล์นะครับก็เป็นระบบโปรไฟล์ทั้งในจากส่วนกลางที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในระบบโปรไฟล์ที่เป็น local profile ตรงนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะทำงานในเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบหรือว่าการพิจารณาในเรื่องของการควบคุมทางศุลกากรได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับโดยทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในเครือข่ายในเรื่องของระบบดิจิทัลทั้งหมด
<laughs> ปัจจุบันความเจริญได้เข้าสู่ชุมชนชายแดนมากขึ้น เกิดการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน การคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปมีส่วนผลักดันให้เมืองชายแดนเติบโตเป็นเมืองแห่งโอกาส และเป็นประตูการค้าที่มีรูปแบบของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีความหลากหลาย เช่นตลาดการค้าชายแดน เขตเศรษฐกิจพิเศษ ศูนย์การขนส่ง และการท่องเที่ยวเมืองชายแดน ส่งเสริมการจ้างงานในท้องถิ่น สร้างรายได้ให้กับชุมชน และพัฒนาความเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐาน เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย กิติชัยลำสมุทรทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดสุรินทร์